5 โครงการ Management Trainee Final Year เด็กปี 4 หรือคนที่เรียนอยู่ปริญญาโทกำลังจะจบสามารถสมัครได้เลยโดยที่ยังเรียนไม่จบด้วยซ้ำมีอะไรบ้างเดือนตุลาคมนี้ฟังให้ดีถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์ repost บอกต่อ มีคนอีกมากที่ยังไม่รู้จัก Management Trainee Management Trainee คือโครงการปั้นเด็กจบใหม่เด็กรุ่นใหม่เพื่อมีรายได้สูงเพื่อเติบโตไปเป็น Future Ready Leader ในอนาคต ซึ่งพี่ลักจะบอกว่า 5 โครงการนี้ถ้าใครจะไปฟังให้ดี 1 โครงการ Management Trainee ของตัว Oppy Oppy ค่ะเป็นสายของ e-commerce ซึ่งเขารับคนที่ยังเรียนอยู่ปี 4 หรือคนที่ใกล้จะจบแล้วก็ได้ ซึ่งคุณต้องสามารถจบทันรอบเริ่มงานของเขาคือวันที่ 1 กรกฎาคมในปี 2026 ซึ่งของตัว Oppy ปีนี้เปิดมาคือ 1 Oppy FLP เหมาะกับการทำงาน Operation หน้าบ้าน ซึ่งการสัมภาษณ์ใช้เป็นภาษาไทย ในขณะที่ตัวที่ 2 คือ Oppy GDP เปิดมาต่อเนื่องทุกปียาวนาน ซึ่งวางการจ่ายสูงมาก วางการจ่ายอยู่ที่ 70 จนถึง 100K 100K บวกๆนะ เรียกไปได้เลยตามประสบการณ์ที่เรามีหรือการที่เราจบมา ในขณะที่ไอตัว FLP เขาวางการจ่ายที่ 40K บวก เพราะฉะนั้น 2 โครงการ Management Trainee จริงๆ มันคือ 1 โครงการแหละ แต่มี 2 สายนี้ ก็เป็น 1 อันที่ถ้าใครสนใจสมัครได้ ซึ่งถ้าเราสมัครเข้าไปค่ะ ภายในประมาณ 2-3 วัน เขาจะส่งข้อสอบกลับมาให้เราพี่ลักแนะนำนะ ใครจะไปที่นี่ถ้าต้องด่วนนำใช้แบบฝึกขอแจ้งน้องแอดมินว่าขอออกอีบุ๊กชั่วคราวได้ไหมคะ หลังคำสั่งซื้อแบบฝึกนั้นสามารถออกแบบนี้ได้ เพราะเข้าใจว่าพวกเราด่วนนำใช้นี่คือที่แรกที่สมัครได้เลยแม้ยังไม่จบเพราะรอบเริ่มงานคือปีหน้า ไปต่อโครงการที่ 2 โครงการ Management Trainee ของตัว TokTok TokTok เป็นหนึ่งโครงการ e-commerce เช่นเดียวกัน จริงๆ TokTok ผันมาจากโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มจนมาเป็นกึ่งกึ่งอีคอมเมิร์ซปหนึ่งแล้ว เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งหนึ่งที่สามารถสมัครได้แม้เราจะอยู่ปี 4 เพราะรอบเริ่มงานของ TokTok ก็คือเดือนปีถัดไปในรอบเดือนมิถุนากรกฎาคมเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นคุณแค่ต้องจบก่อนรอบเดือนนั้น เพราะน้องหลายคนอยู่ที่อังกฤษถือว่าจะจบในรอบเดือนพฤษภาคมน้องหลายคนอยู่ในไทย จะจบรอบปลายปีพฤศจิกายนนี้ถือว่า ซึ่งยังไม่จบสามารถสมัครเข้าไปได้ หรือน้องในไทยเองที่ยังไม่จบ เดี๋ยวเราจบในรอบปีหน้า แต่คิดว่ารอบเริ่มงานทัน ก็สามารถสมัครเข้าไปเลย เพราะว่าถ้า process เราคัดเสร็จแล้ว เราจะถูกทรายหรือเซ็นสัญญาก่อนเสร็จปุ๊บเนี่ยพอถึงรอบค่อยจะมาเริ่มงานเพื่อนพี่จะบอกว่า TokTok ปีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่น่าสนใจ TokTok วางการจ่ายที่ 50K บวกบวกมีอะไรบ้าง TokTok เปิดมา 3 โครงการ 1 ก็คือ GDP รับคนที่จบใหม่ประสบการณ์ไม่เกิน 1 ปี ปี 4 ก็ได้สมัครได้ 2 คือ ADP รับคนที่ประสบการณ์ไม่เกิน 3 ปี ซึ่งจริงๆ ต่างกันตรงไหนพี่รัก GDP ส่วนใหญ่เราจบไปจะได้เป็น Senior ส่วน ADP ส่วนใหญ่จบไปมีโอกาสจะได้ขึ้น Manager เพราะเขาเขียนไว้ว่าเป็น Future Leader ของเขาในอนาคต ส่วนอันที่ 3 คือ GBS เป็น TokTok ที่ต้องไปทำงานต่างประเทศในเอเชียแปซิฟิกซึ่งก็ขึ้นอยู่กับเราว่าเราสามารถสะดวกไปได้ไหม เพราะฉะนั้นนี่คือของ TokTok ที่ถ้าใครสนใจนะ สมัครได้เลยมีแค่ GBS ที่จะต้องรอบเริ่มงานจริงๆ คือเดือนกันยายนของปีหน้า แต่ถ้าเป็น ADP GDP จะเริ่มงานพร้อมๆกันคือมิถุนากรกฎานี่คือของตัว TokTok เพราะฉะนั้นนี่คืออีกหนึ่งโครงการที่ Final Year สมัครได้ โครงการที่ 3 ค่ะเป็น Management Trainee ของ Garena Garena ก็เป็นเครือหนึ่งของ Oppy ซึ่งเขาทำเกี่ยวกับบอร์ดเกม ยกตัวอย่างเกมที่ดังของเขาก็คือ ROV เขารับพวกเราที่เป็น talent ยุคใหม่เพื่อไปพัฒนาเกี่ยวกับเกม เพราะฉะนั้นจะบอกว่าคือสายใหม่เลยนะที่แบบเป็นที่น่าสนใจแล้วก็น่าจับตามองมาก ซึ่งเขาจะถามในการสัมภาษณ์เกี่ยวกับเกมและการพัฒนาเกมล้วนๆ ซึ่งใครที่เป็นคนเล่นเกมอยู่แล้ว ก็แนะนำว่าสามารถสมัครเข้าไปได้ ซึ่งเด็กปี 4 สมัครได้เพราะรอบเริ่มงานเหมือนกันเลย คือรอบปีหน้าพันพิลักษ์จะบอกว่านี่คือโครงการที่ 3 ที่เราสามารถสมัครเข้าไปได้ เขาวาง position การจ่ายไว้ประมาณ 80K บวกจริงๆอ่ะคิดว่า 60-80K แต่ไม่เกิน 100K นี่คือของตัว Garena ขึ้นอยู่กับการเรียกของพวกเราและประสบการณ์ที่มี 4 โครงการ Management Trainee ของวันนี้ที่พี่ลักษณ์เพิ่งจะเห็นเปิดมาในเมื่อวานวันที่ 1 ก็คือของตัว Deloitte Deloitte เป็น Big 4 หนึ่งที่ ซึ่งเขาวางการจ่าย 40K บวก โดยพี่ลักษณ์จะบอกว่าของ Deloitte อาจจะ scope หน่อยนึง คือถ้าเป็น Garena Oppie และ TikTok จบอะไรมาก็สมัครได้ทั้งหมดจะจบศิลปศาสตร์จบสายภาษาจบประมง จบสายไม่เกี่ยวข้องแต่อยากจะเข้าสามารถเนี่ยสมัครเข้าไปได้ ซึ่งกระบวนการ process ในการคัดเลือกจะกรองคนเข้าไป เขาไม่ได้สนเรื่องว่าเราต้องจบตรงสายเท่านั้น แต่ถ้าเป็น TikTok บางอันเขาเขียนนะว่าระบุไว้ว่าถ้าดีก็คือเป็นสาย business แต่ใดก็ตามแต่นะถ้าเป็น Oppie Garena ไม่ได้ระบุ เพราะฉะนั้นก็ยังค่อนข้างเปิดกว้างอยู่ ส่วน Deloitte เอง Deloitte อาจจะจำเพาะหน่อยนึงรับเด็กปี 4 ก็จริง รับ Final Year ก็จริง แต่ขอจบ scope ใกล้เคียงสายมีอะไรบ้างหนึ่งก็คือต้องจบสายอะไร Engineering สาย Data Science สาย Math ถูกปะสายที่เกี่ยวข้องกับดูตัว Tech หน่อยนึงหรือ Big Data เนี่ยสามารถสมัครเข้าไปได้ ซึ่งถ้าใครอยากเติบโตกับบริษัทที่เป็น Big 4เนาะสามารถสมัครเข้าไปเลย นี่คืออีกหนึ่งโครงการที่เปิดรับวางการจ่ายที่ 40K บวกบวกสุดท้ายเลยค่ะ Voyage Voyage เพิ่งจะกลับมาเปิดรับสมัครประมาณ 1-2 ชั่วโมงที่ผ่านมานี่เอง เขากลับมาเปิดอีกรอบแล้ว แต่เป็น Voyage สำหรับปี 2026 คือปีหน้า คุณจะได้เริ่มงานปีหน้าพี่รักเห็นเขาเปิดมา 3 สาย 1 คือสายของ Sales Marketing 2 ก็คือสายของตัวไอ้1คือ Sales Marketing 2 เป็นสายเกี่ยวกับ HR 3 คือสายเกี่ยวกับ Finance เพราะฉะนั้นจะบอกว่าของตัว Voyage เป็นอีกหนึ่งโครงการที่เป็นของ Voyage เป็นสายของตัวโรงแรมอ่ะ Voyage เนี่ยเป็นสายของตัวโรงแรมเป็นของตัว Marriott International เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากเติบโตในหน้างานของการไปทำงานเกี่ยวกับสายบริการสายโรงแรมถูกปะก็สามารถสมัครเข้าไปได้ เพราะฉะนั้นนี่คือทั้งหมดคือ 5 โครงการที่จบมาเนี่ยเราสามารถสมัครได้โดยที่เป็นอาจจะยังไม่จบด้วยซ้ำปี 4 สมัครได้เลย หรือว่าอาจจะจบมาแล้วประสบการณ์ไม่เกิน 2-3 ปี สามารถสมัครโครงการเหล่านี้ได้ เพราะฉะนั้นนี่คือกลุ่ม 5 โครงการปี 4 Final Year และรวมไปถึงจบมาประสบการณ์ไม่เกิน 0-2 ปี ก็สมัครได้เลยได้ใครจะไปที่เหล่านี้แนะนำว่าไปหลายที่ up skill เตรียมตัวเองยังไงได้บ้างพี่รักถ้าไปเองใช้ self learning คอร์สเรียนออนไลน์คอร์สเรียนออนไลน์จะให้ความรู้กับคุณ ถ้าเราเก่งอยู่แล้วเป็นหัวหน้าเป็นประธานไม่ได้มีปัญหาการนำส่งเป็นคนคิด create ได้รอบ คิดว่าไปอยู่หน้างานไปทำเคสเดี่ยวเคสกลุ่มไม่ได้กังวลพี่รักไปแข่ง competition เคสมาเยอะแล้วถูกปะถ้าเป็นแบบนี้เราประเมินตัวเองได้ถูกให้ใช้คอร์สเรียนออนไลน์เติมไปหน่อยนึงว่าตอนไปอยู่หน้างานต้องไป acting ในแต่ละรอบยังไงได้บ้าง เพราะในหน้างานจริงๆ ทุกคนเก่งเหมือนกันกับเรานะหน้าที่ของเราคือจะต้อง advance ให้ได้มากขึ้นยิ่งกว่าใคร เพราะฉะนั้นคุณต้องรู้เทคนิคที่มากขึ้นว่านี่คือคอร์สเรียนออนไลน์เหมาะคนที่ประเมินตัวเองว่าเก่งอยู่แล้วอยากเติมความรู้ไปหน่อยนึง ส่วนใครจะ all in ให้เรียนสอนสดเพราะว่าอะไรคลาสสอนสดออกแบบมาเพื่อให้เราฝึกไหวพริบตอนไปอยู่หน้างานคุณสามารถประยุกต์ใช้ไหวพริบนำส่งนั้นได้ real time ถูกปะเพราะเสน่ห์จริงๆนะคือเขาถามพวกเราบางที innovation น่ะถามก็ต้องตอบได้เลย หรือ decision making ถามก็ต้องตอบได้เลย ซึ่ง way ที่ออกมา มันจะต้องเป็น way ที่ทำให้กรรมการอุ่นใจสบายใจและทำให้คะแนนของเรามันพุ่งขึ้นไปข้างบนไม่ได้จะบอกว่านี่คือสิ่งที่คลาสสอนสดจะให้การฝึกฝนน็อกน้ำบ่อยๆ มันทำให้เราเก่งไหวพริบตอนไปอยู่หน้างานเราจะนำส่งได้โดยไม่ต้องกังวลเลย เพราะฉะนั้นสายตาของเรามันจะเป็นเสือไม่ใช่เหยื่อ การฝึกฝนที่เยอะทำให้มีความมั่นใจตอนไปอยู่หน้างานนั้น เพราะฉะนั้นเลือกแบบที่เหมาะสมกับตัวเองแล้วสามารถไป challenge กับโอกาสได้เลยใดๆขอให้ทุกคนโชคดีสามารถปรึกษาเข้าโครงการ Management Trainee ทั่วไทย ปรึกษาที่หน้าโปรไฟล์วันนี้ขอบคุณทุกคนและสวัสดีค่ะ